และกระปุ่นสามถุง มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินคาบเพล พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินแหน่ ข้าวปุ้นเจ้านี้เพิ่นแซ่บแซ่บ ว่าสิไปกินอยู่ร้านเพิ่น ก็ยังคิดฮอดลูก ลูกอยู่เรือนสองคน สิกินหยังก็คิดฮอดลูกก็เลยซื้อมาเผื่อลูก สิไปกินหยังก็ช่าง ก็ต้องคิดฮอดลูกเป็นหลัก เราสิอยากปานใดอยู่ร้านเขาก็บ่กิน ก็ต้องซื้อมาเรือน มาสู่ลูกกินนำ อยากให้ลูกกินนำ สิกินหยังก็คิดฮอดลูก ย้านแต่ลูกบ่ได้กินบ่ได้อยาก คันลูกได้กินลูกอิ่มแล้ว เราผู้เป็นแม่ก็มีความสุข ถึงสิน้อยเดียวก็ต้องได้แบ่งมาให้ลูกกิน อยากให้ลูกหั้นกิน เพราะว่ารักลูก มีหยังก็ต้องจ่งปะไว้ให้ลูกกิน ลูกกินแล้วแม่กินนำหลัง คันลูกบ่อิ่มแม่ก็บ่ได้กิน ให้ลูกกินก่อน ให้ลูกอิ่มก่อน ความรักลูก อีพ่ออีแม่เพิ่นว่า ฮักลูกสิบนาง ฮักหลานสิบหมื่น แม่นความเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าเราไปเป็นแม่คนเราจึงรู้จักว่าพ่อแม่ฮักลูกส่ำใด คันเราบ่เป็นแม่คนเราบ่รู้จักดอกว่า ว่าพ่อแม่ฮักเราส่ำใด ก็มีผัก ผักสามถุง ว่าสิกินอยู่ร้านเขาก็บ่ได้กิน หามากินอยู่เรือน หามาสู่ลูกกินนำ อยากให้ลูกกินนำ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ข้อยบ่ทันมีหลานมีแต่ลูก มี มีบักไม้ตามฤดูกาล แตงกิ่งหวานหวาน กินนำกันเด้อ แล้วก็มีบักลำไย ตัวนี้บักลำไยมีอีให้เด้อนี่เด้อ เจ๊ใหญ่ใจดีมีอีเพิ่นให้กินเนาะ ขอบใจเด้อหมู่คู่เนาะ ฮอดยามบักไม้บักตอกเพิ่นก็ให้กิน บักทุเรียนสุกเพิ่นก็ให้กิน บักลำไยสุกก็ให้กิน ว่าแต่เพิ่นมีเครื่องปลูกของฝังในไร่ในสวนเพิ่น เพิ่นก็เอามาให้กิน ว่าแต่ฮอดฤดูกาลมันขอบใจเด้อมีอีพ่อแดงเด้อ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวปุ้นเครื่องในก็สิมากิน น้ำเพิ่น ว่าสิมากินคุหมู่แม่นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเครื่องในข้อยมากิน เพราะว่า บ่ใส่ มันบ่เผ็ด แล้วก็ เพิ่นก็บ่ได้ใส่บัก บักพร้าว บักงอก แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นบ่มีอันนั้น เพิ่นบ่มีหน่อไม้ ธรรมดามันก็มีหน่อไม้ มีบักงอกเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีเที่ยวนี้ สงสัยเพิ่นขายดีเพิ่นเบิด กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นเนาะอ่อนๆ แซ่บแซ่บ กินข้าวปุ้นเนาะ ข้อยสิมักกินเจ้านี่ มากินนำกันเด้อตอนเพลพ่อแม่พี่น้องได้หยังกินแหน่ ได้หยังกิน มากินนำกัน กินเป็นหมู่กันเด้อ มากินเป็นหมู่กันเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำซุปเพิ่น เพิ่นให้หลายหลายเด้อนี่ โอ้ล้นถ้วยบ่จักเนาะ ให้หลายหลายล้นถ้วยบ่จัก โอ้ล้นถ้วยบ่จักนี่ ล้นถ้วยบ่ ถ้วยน้อยโพดตินี่เนาะ อืม ขอบใจเด้อมิสเตเด้อ ให้หลายหลายขอบใจหลายเด้อ ว่าจะไปซื้อนำเพิ่นเท่าใดก็ให้หลายหลาย โอ้ยล้นถ้วยอีหลี ล้นถ้วยแท้ๆ สิคนไล่บ่แนวนี้ น้ำก็เต็มเลยล้นเลย สิคนไล่อยู่บ่แบบนี้ แต่ว่ามื้อนี้ผักน้อยเด้อมิสเต <laughs> ข้อยมักกินผัก ข้อยมักผักหลายๆ มื้อนี้มีแต่โอ้หมักปีอยู่พี้ นี่ปีใส่กับ บ่ได้แนมเบิ่ง ตัวนี้ก็น้ำตาล น้ำพริกขั่ว แล้วก็กะปิ บักเผ็ด คุยกับกะปิ นี่บักนาวเพิ่น โอ้ เผ็ดให้ได้ได้เผ็ดหน่อย กะปิ นี่ผักเพิ่นอยู่พี้ ข้อยสิมักผักหลายๆเด้อ มีแต่เตะเด้อ มื้อหน้าข้อยสิขอพิเศษเด้อ มื้อหน้าคันถ้าข้อยไปซื้อข้อยขอผักหลายๆ มื้อนี้ผักน้อย มื้อหน้าถ้าข้อยไปซื้อนำเจ้าข้อยขอผักให้เด้อ ผักหลายๆแหน่ ข้อยมักกินผักหลายๆ ข้อยสิคนได้อยู่บ่ได้น้อ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนบ่ได้ดอก ต้องไปเอาถ้วยใหม่เปลี่ยน บางทีย่อจะบ่ขึ้นเลยนี่ ย้านมันเหี่ย ย้านน้ำเหี่ย ขอเอาถ้วยใหม่เปลี่ยนก่อนเด้อ เอามากินนำกันเด้อ บ๊ายบาย ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ